เฮ้ย คลิปอายนี่นา ดูคอมเมนต์ดีกว่า อุ๊ย ทำไมคอมเมนต์แย่จังเลย เฮ้ยอาย เราเห็นคลิปแล้วนะ แกโอเคหรือเปล่า
เธอก็เห็นเหรอ
ใช่
เราก็แค่ถ่ายเล่นๆ เราไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้
โอ้ยไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องคิดมาก มากอดกัน
ขอบคุณนะ เฮ้ย เรื่องมันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย โห มีแต่คอมเมนต์แย่ๆเต็มเลยอ่ะ อืม
ไอ เป็นไรเนี่ย
ฮะ โอ๊ยไม่มีอะไร มีอะไรเปล่า
ไปห้องสมุดกัน
อ๋อ
ไป
อุ่นใจไซเบอร์เหรอ อุ่นใจไซเบอร์คืออะไรน้ำอิง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ลองกดเข้าไปดูเปล่า
โอเค อ๋อ ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง เราก็นั่งเครียดอยู่ตั้งนานแหละ
จริง แถมยังได้ความรู้ใหม่ด้วยนะ มีพวกที่คอมเมนต์แย่ๆใส่แกอะโดนแน่
จริง